รู้ว่าเธอในเวลานี้กำลังลำบาก แล้วก็รู้ดีในอารมณ์นี้นั้นเห็นจะหยุดยากก็ตอนนี้เธอเตลิดเปิดเปิงไปหมดแล้ว
ภาพเด็กในคราบชุดนักเรียนนั่งพอรักกันในสวนสาธารณะ ห้างสรรพสินค้าหรือตามสถานที่ต่างๆกลายเป็นภาพที่อาจจะชินตาของใครหลายๆคน
วัยรุ่น ฮอร์โมนของเธอในเวลานี้กำลังฟุงฟลุย จิตใจของหญิงและชายทั้งหลายกำลังว้าวุ่น
ปัญหาเด็กใจแตกในสังคมไทยไม่ใช่ปัญหาใหม่แต่ก็ยังเป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้หรือการแก้ไขยังไม่ตรงจุด
ต่างทดลองสองต่อสองไปหมดแล้ว
พูดคุยประเด็นนี้ได้ในรายการ
ความรัก เก็บให้ดีๆ
คุณผู้ชมครับมันมีอยู่จริงในสังคมด้วยนะครับที่เป็นข่าวอยู่เมื่อหลายวันก่อน จะว่าเป็นภาพนิ่งเอง หรือว่าจะเป็นคลิปวิดีโอ ซึ่งมีการโพสต์กันในสื่อออนไลน์กันเต็มไปหมดเลย ทีนี้มันก็ส่งผลมาถึงเรื่องของเด็กสมัยใหม่ที่เอ๊ะทำยังไงไม่ให้เขาใจแตก วันนี้นะครับแขกรับเชิญของเรามาพูดคุยกัน เพื่อจะมีแนวทางให้เด็กเหล่านั้นเนี่ยกลับมาใช้ชีวิตในลู่ทางตามปกติได้ เราให้ชื่อตอนว่ารักรุ่มร้อนของวัยรุ่นไทยนะครับ ขอต้อนรับน้องๆ และก็อาจารย์นะครับ อาจารย์นครสันทิโยธิน ซึ่งเป็นคุณครูสอนเพศศึกษานะครับ อาจารย์เป็นปลื้มเชยชมนะครับ ก็เป็นอาจารย์สอนเพศศึกษาเช่นเดียวกัน แล้วก็น้องๆจากสวนกุหลาบครับ สวัสดีทั้งหมดครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
ับ
สวัสดีค่ะ
บผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
อาจารย์ครับ เด็กไทยสมัยนี้เป็นอย่างไรอาจารย์พูดหน่อยครับ
คือตอนนี้นะคะเราต้อง บอกว่าสังคมไทยเราเนี่ยยังเจริญเติบโตไม่เท่าเด็ก นะคะ มันก็เลยส่งผลทำให้ เด็กๆเนี่ยตอนนี้เข้าไปถึงไหนกันแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนมือถืออะไรสารพัดอย่างเนี่ยมันสามารถเข้าสู่ห้องนอนเขาแล้วเนี่ยนะคะแต่นี้ผู้ใหญ่บางคนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วถามว่าเรื่องเพศเนี่ยที่ ไม่สามารถพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำกันคนในสังคมก็คือทัศนคติของผู้คนในสังคมค่ะ
ค่ะ
ถ้าเรามองให้ไกลเปิดใจให้กว้างแล้วก็วางให้ได้นะคะปัญหาต่างๆมันก็จะลดน้อยลง เราต้องเข้าใจว่าเด็กกำลังเผชิญปัญหาใช่ไหมคะเพราะวัยรุ่นเนี่ยกับวัยผู้ใหญ่เนี่ยมันต่างกันอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเด็กกำลังเผชิญปัญหาสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือครูพ่อแม่ผู้ปกครองหรือคนที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยนะคะ จำเป็นจะต้องให้ความรู้ที่ครบถ้วนแล้วก็รอบด้าน ส่วนการตัดสินใจ จะมีเซ็กไม่มีเซ็กนั่นเป็นเรื่องของเด็กแหละค่ะ
ค่ะ
แต่สิ่งสำคัญก็คือทำอย่างไรจะให้เด็กเนี่ยเข้าสู่ สิทธิขั้นพื้นฐานที่เขาจะต้องได้รับรู้ว่า ความปลอดภัยในชีวิตเขาเนี่ยการป้องกันโรคในเรื่องราวต่างๆทักษะชีวิตการเจริญเติบโตทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะคะครูจะต้องนะคะเป็นผู้ที่คอยแนะนำนะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นตอนนี้จะบอกได้ว่าความรู้เนี่ยมันจะหาได้ง่ายแต่สิ่งที่มันจะตามมาก็คือ
ค่ะ
ในเรื่องของความไม่รอบคอบนะคะแล้วก็ในเรื่องของความใจร้อนหรืออะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างตรงนี้เพราะฉะนั้นคนที่เป็นครูก็ต้องให้ life skill หรือว่าให้ทักษะชีวิตใน
เราจะเริ่มแก้ตรงไหนก่อนอาจารย์ไปขยี้ยังไงก่อนมันถึงจะคลายปมปัญหาเหล่านี้ได้
ส่วนนี้ คือตอนนี้นะคะเราต้องทำอย่างไรเราจะเลี้ยงเยาวชนไทยให้อยู่ในสังคมได้ดีเนี่ยก็คือ หลักการเนี่ยนะคะที่ฉันว่าหนึ่ง เด็กต้องไม่แสบไม่แสบทางโลกและไม่แสบทางธรรมต้องเอาตัวให้รอด
ค่ะ อืม
สองต้องไม่โง่นะคะ
ค่ะ
อืม
ไม่โง่ก็คือไม่ตกเป็นเหยื่อและไม่เอาคนอื่นมาเป็นเหยื่อ
อืม
สามต้องไม่แล้งน้ำใจ
ค่ะ
นะคะถ้ามี3ข้อในประเทศไทยเราอยู่ได้
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ครูไม่แนะแนวหรือไม่แนะนำไม่อะไรต่างๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยไอ้ความอยากรู้อยากเห็นมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วใช่ไหม
อืม
ค่ะ
คะอยากรู้อยากโตอยากโชว์อยากช่วย
อืม
ใช่ไหมคะฉะนั้นพอเรารู้ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วทำยังไงเราจะให้เด็กของเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่มั่นคง มีความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นให้เขาเป็นไปในสิ่งที่เขาอยากเป็นให้ยืนหยัดในความเป็นตัวของตัวตน
ค่ะ ค่ะ
คือมันก็เลยโยงมาที่ประเด็นเรื่องของการสอนเพศศึกษาใน
อืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ยุคนี้ซึ่งสมัยเราเนี่ยเราก็เรียนเพศศึกษาเหมือนกันแต่ว่าเราก็เรียนแบบ
ค่ะ อ่า ปิดปิดอ่ะ
เพศศึกษา คือโลกวันนั้นมันก็เป็นแบบนึงแต่โลกวันนี้การสอนเพศศึกษาอาจารย์คิดว่ามันจะต้องสอนเพศศึกษาจำเป็นขนาดนั้นเลยไหมฮะ
อืม
เป็นเรื่องที่จำเป็นค่ะถามว่าเราลองไปดูนะคะว่าในต่างประเทศเนี่ยอย่างไต้หวันเนี่ยไต้หวันไม่มีปัญหาเรื่องท้องแท้งทิ้ง
อืม อืม
อืม
เพราะว่าเขาให้ความรู้เด็กเนี่ยตั้งแต่เด็กป.1 นะคะถ้าไปเปิดคลิปเนี่ยดูได้เลยนะคะเด็กเขาก็จะรู้ว่าเข้าไปแล้วว่าการสอนเพศศึกษาในไต้หวันเนี่ยเป็นยังไงก็จะมีภาพออกมาเลย ทั้งหมดเลยเด็กก็รู้พอรู้เขาก็จะได้ป้องกันตัวเขาเองได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ คือสอนแบบลึกซึ้งเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณครู
ใช่ค่ะให้เด็กรู้เลยค่ะว่าแล้วถ้ามีปัญหาอะไรก็โทรติดต่อกับครูผู้สอน
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเด็กก็ได้เรียนรู้ได้เข้าใจถามว่าเด็กไทยเนี่ยถามเด็กยังถามพ่อแม่เลยนะคะว่า
ค่ะ
แม่ขาหนูเกิดมาจากไหนเนี่ย
อืม
ใช่ไหมเด็กยังไม่รู้เลยแต่เด็กไต้หวันนี่เขารู้แล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเรามาสอนเพศศึกษาเมื่อตอนที่เด็กมีอารมณ์มีความรู้สึกแล้วเนี่ยนะ
อ๋อ
โอ้
คะ
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นปัญหา
ช้าไป
แสดงว่าอาจารย์มองว่าการสอนเพศศึกษาเนี่ยมันต้องเริ่มตั้งแต่เด็ก
ใช่ไหมคะ มันต้องเริ่มตั้งแต่เด็กๆเล็ก
ค่ะ
ๆสักกี่ขวบ
ๆก็ตั้งแต่เกิดมานี่ก็เริ่มสอนได้เลย
คือแปลว่าถ้าเขาเรียนรู้ได้ก็สอนเลย
ค่ะ
สอนเลยค่ะ
อืมค่ะ
เหรอ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นการเพศศึกษานี่ไม่ใช่แค่การมีเพศสัมพันธ์กันแค่นั้น
อือฮึ
ค่ะ
นะคะมันกระบวนการรวมถึงหมายถึงตั้งแต่คนตั้งแต่เกิดจนกระทั่งตายเนี่ยนะคะว่าในเรื่องของพัฒนาการทางด้านร่างกาย
อืม
ค่ะ
สัมพันธภาพนะคะแล้วก็สุขภาพทางเพศนะคะแล้วก็พฤติกรรมทางเพศ สุขปฏิบัติรวมทั้งสังคมและวัฒนธรรมมันต้องรอบด้านครบถ้วน
ค่ะ อืม
อืม
ค่ะแต่ทีนี้สังคมไทยเนี่ยบางส่วนอาจจะมองว่าการที่ไปสอนเนี่ยมันเท่ากับการชี้โพรงให้กระรอกตรงนี้ในมุมมองของครูสอนเพศศึกษารุ่นใหม่อย่างอาจารย์เป็นปลื้มมองว่ายังไงคะ
ทั้งหมดนะคะ
คือเรื่องของการชี้โพรงให้กระรอกเนี่ยคือถ้าเราไม่ชี้เนี่ย
ค่ะ
ยังไงซะเขาก็ไปหามาเองได้
ไปหาโพรงอยู่ดี
ใช่ไปหาโพรงอยู่ดีครับผมเพราะว่าเด็กทุกวันนี้เนี่ยพวกสื่อต่างๆอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆอย่างเงี้ยในโลกอินเทอร์เน็ตก็ดีหรือว่าแหล่งต่างๆก็ดีเนี่ยมันมีเยอะมาก
ค่ะ
อย่างที่ผมสอนเนี่ยเด็กม.1 เนี่ยเฮ้ยทุกคนนี่มีบางคนก็มีคลิปแบบเป็นกอบเป็นกำหมดแล้ว
ค่ะ อืม มหนึ่งก็เริ่มแล้ว
ม.1 ก็เริ่มแล้ว
เริ่มกันตั้งแต่กี่ขวบครับ
โอ้ย อย่าว่าแต่มหนึ่งเลยบางทีเราไปเจอคลิปในเน็ตอะ
ข้างหลัง ค่ะ
เด็กกว่านั้นก็เห็นนะ
เยอะมาก
ใช่
เพราะฮอร์โมน
ครับผม
อืม
เด็กสมัยนี้มันเปลี่ยนเร็วมากอะแล้วยังไงฮะอาจารย์
ใช่ไหมคะ
ก็เด็กก็คือเหมือนกับว่าบางทีแบบเฮ้ยเขาแบบเหมือนกับว่าแอบเปิดในห้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบไปเจอขึ้นมาพอดีอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
ค่ะ
เฮ้ยเราก็คือเราจะแบบไปตำหนิเขาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็ต้องสอนเขา
ค่ะ
อาจารย์สอนเขายังไงฮะสมมติว่าถ้าเจอเคสแบบนั้น
คือ เจอเคสอย่างนี้เนี่ยก็คือผมบอกอ่ะโอเคเราค่อยๆคิดนะว่าถ้าเกิด หนึ่งเราต้องดูก่อนว่าไอ้ตัวคลิปเนี่ยมันเป็นคลิปอะไร
ค่ะ
คือเด็กม.1 เนี่ยยังเป็นคลิปที่แบบเป็นการ์ตูนการ์ตูนที่แบบมันค่อนข้างโป๊เปลือยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
เป็นแอนิเมะไงเป็นแอนิเมะเออแอนิเมะเห็นไหมต้องทันเด็กไง
เป็นอนิเมะใช่
เออเออทาน
ไม่ได้นะต้องทันนะ
คือแบบเฮ้ยตอนนี้แบบมันพัฒนาการมาไกลมากอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราลองดูซิถ้าเกิดมันเป็นในชีวิตจริงๆเนี่ย
เออ ค่ะ อืม
มันเป็นไปได้ไหม
ค่ะ
แล้วในสิ่งเหล่านี้เนี่ยเฮ้ยถ้าเกิดไอ้เรื่องตรงนี้เนี่ยมัน เชื่อมโยงมาถึงชีวิตจริงแล้วเนี่ย
อืม
แล้ว ตัวละครตัวนั้นเนี่ยเป็นคนในครอบครัวเรา
ค่ะ
แล้วทำอย่างนี้เนี่ย
อืม
เราจะรู้สึกอย่างไร
อาจารย์เป็นปลื้มเจ๊แหม่มสงสัยนิดนึงคืออาจารย์ก็เป็นคนรุ่นใหม่เหมือนกัน
อ๋อ
ครับผม
คือสอนด้วยระบบสมัยใหม่
ครับ
ตอนเราเรียนเพศศึกษาต่างกับที่เราเรียนเพศศึกษาที่ได้มาจากอาจารย์มาตอนที่เราเรียนกับอาจารย์
คือก่อนอื่นเนี่ยผมต้องบอกนิดนึงก่อนนะครับว่าผมเนี่ยได้มีโอกาสเรียนกับอาจารย์นครเป็น
อืม
ค่ะ
ศิษย์เก่าเ
อืม
อ่า
พราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมได้รับรู้มาอย่างนี้เนี่ยเฮ้ยมันก็เลยแบบค่อนข้างที่จะอัปเดตแล้วก็ทัน
อืม
อืม
สมัยก็คือเป็นเพศศึกษารุ่นใหม่ๆเลย
อืม ค่ะคือตอนเรียนกับอาจารย์นครเนี่ยเป็นแบบใหม่ละอืมอืม
แบบใหม่แล้วครับผม
อ๋อเพราะฉะนั้นก็เข้าใจมากขึ้น
ค่ะ
เข้าใจมากขึ้นครับผม
นั่นแปลว่าที่เราสอนเด็กทุกวันนี้เราก็คือได้จากความรู้จากอาจารย์
ได้จาก
เด็กดูนี่จริงป่ะฮะ
ถามว่าเรื่องนี้จริงไหมจริงครับผม
อืม
อืม
ก็ในเรื่องนี้มันเริ่มต้นเกิดมาตั้งแต่ตอนสมัยผมเรียน
อืม
ค่ะ
ก็คืออาจารย์นครเป็นคนเจอ
อืม
อืม
อะไรอย่างนี้ซึ่งตอนนั้นแบบเฮ้ยมันแบบ
อาจารย์ดูหนังโป๊
ดูเพื่อมาสอนเออ
ดูเพื่อศึกษา
ค่ะ
แหมอาจารย์ก็ไม่แก้ให้หนูเลยนะ
คือจริงๆเนี่ยนะคะหนังโป๊คือตอนนี้ถามว่าสื่อเราปิดได้ไหมมันปิดไม่ได้
ค่ะ
อืม
เพราะปิดไม่ได้เสร็จเรียบร้อยก็มาคุยกันสินะ
อืม
ฮะ
คะ
ค่ะ
ฮะ
ว่าสิ่งที่เห็นดูแล้วรู้สึกยังไง
อืม
ดูแล้วควบคุมอารมณ์ได้ไหม
ค่ะ
ถ้าควบคุมไม่ได้เนี่ยนะคะไปออกจากห้องนี้ไปคว้าเด็กคว้าเล็กมาข่มขืนคุกไม่ได้มีไว้ขังหมานะ
อืม โอ
อ๋อดู
้ ใช่ใช่
ใช่ไหม
เพื่อ
คุกไม่ได้มีไว้ขังหมา
ศึกษา
อืมค่ะ
ใช่เอาแล้วถามจริงว่าห้องนี้ใครบ้างไม่เคยดูหนังโป๊
อืม
จามก็ดูแล้วทุกคนดูหนังโป๊จบไปสิ้นสุดที่ไหน
ค่ะอืม
อืม
ใช่ไหมคะถามให้เป็นช็อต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 ไปเขาก็จะตอบตามนั้นมา
ฮะ
ใช่
ใช่ไหมเพราะนั้นอ้าวถ้าเธอรู้แล้วว่ามันเกิดขึ้นอย่างนี้แล้วเธอจัดการมันได้ก็จบมันก็ลงตัว
อืม ค่ะ
ปัญหามันก็ไม่เกิดขึ้น
อืม
แล้วเด็กๆ
ใช่ไหมคะ
คือให้ดูไปเลย
เด็กๆเวลาเห็นเจอการเรียนการสอนแบบเนี้ยสมมติว่าเมื่อก่อนนี้อะสมมติเอาอันนี้ประสบการณ์เราจะใส่ถุงยางอนามัยสมัยก่อนแล้วก็ต้องเอาแตงกวามาเอากล้วยมาแล้วก็ต้องสอนวิธีแต่สมัยนี้มันคือแบบโอ้ให้เห็นภาพจริงๆเลยอะน้องๆเป็นยังไงบ้างเวลาสมมติในมุมของน้องๆคิดว่ายังไงฮะการสอนแบบนี้
ค่ะ อืมอืม อ๋ออ๋ออ๋อ
คือในเมื่อเราไม่สามารถที่จะกำหนดว่าเราไม่ควรทำสิ่งนี้นะแต่ว่าเราสามารถชี้แนะให้ถูกต้องว่าเราจะควรทำสิ่งนี้ยังไงก็จะเป็นวิธีการสอนที่ค่อนข้างให้เรารู้ว่าเราควรจะทำยังไงเมื่อเราเกิดอารมณ์ทางเพศจริงๆยกตัวอย่าง
อืม
ค่ะ
เช่นการใช้อวัยวะเทียมในการช่วยใส่ถุงยางอนามัยเงี้ยครับ
อืม
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเข้าใจมากขึ้น
อืม
ค่ะโอ้
ครับ
อืม
อย่างนี้เป็นต้น
ก็คือไม่ต้องใช้ไอ้พวกเมื่อก่อนนี้ไง
ใช่ใช่จริงนะเพราะว่า
สมัยนู้นมันไม่มีไง
แล้วเด็กสมัยก่อนอายุตัวอย่างเพื่อนตัวเองเนี่ยคือ
เออ สมัย
การเรียนการสอนมันอาจจะปิด
สมัยเธอเรียนเนี่ยเวลาเขาสอนผู้หญิง
อุ้ยก็เขาก็แบบว่า
ป้องกันตัวเองยังไง
คือดูจากในตำรา
อ่า
คืออาจจะมีแบบว่าอุปกรณ์เทียมมาให้ดูนิดนึงแต่ก็คือเด็กๆไม่เข้าใจอ่ะเพื่อนผู้ชายนี่มีการยกมือถามนะคุณครูครับใส่ถุงยางอนามัยต้องใส่ลูกอัณฑะเข้าไปด้วยหรือเปล่าครับอะไรอย่างเงี้ยมีนะจริงๆอันนี้จริงๆคือเด็กเมื่อก่อนไม่รู้จริงๆ
อ๋อ อ๋ออ๋อ จริงเหรอ อ๋อ เขาขำอะไรล่ะ
ไม่ได้ค่ะ
ทำไม <laughs> จะขำทำไมต้องขำด้วยล่ะ
ไม่อันนี้เราแบบเป็นเด็กยุคเก่าไงเราเข้าใจอย่างที่คุณครูบอกคือต่อให้ครูไม่เอามาให้ดูอ่ะเด็กก็ไปหาดูเองแล้วพอหาดูเองไม่กล้าบอกใครเนี่ยแหละปัญหามันจะเกิด
เออ คือน้องๆคิดว่ามันแรงไหมคือมันแรงในความรู้สึกของเด็กสมัยนี้นะพี่ว่าเด็กอาจจะรู้สึกชิลอะแต่ในมุมเราถ้ามันอยู่ในการเรียนการสอนนะเราคิดยังไง
เออหนูคิดว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะเพราะแบบ
อืม
มันค่อนข้างเปิดเพราะสมมติเราไปดูเองเนี้ยมันก็ได้แค่มุมเดียว
อืม
อาจารย์เขาผ่านอะไรมาเยอะเขารู้ว่าอันไหนควรอันไหนไม่ควรอันไหนแบบ
อืม
เออมันหลายหลายแง่มากกว่าเราดูแง่เดียวอะค่ะ
ค่ะ
อืมว่าไงลูกทางโน้น
ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าเราได้รับรู้มาจากอาจารย์อะไรอย่างนี้
อืม
เราได้รับการสอนอะไรมา
อืม
ก็เราก็ต้องไปไต่ตรองอะไรอีก
อืม
ด้วยอะไรอย่างนี้
ค่ะ
นั่นแปลว่าเวลาที่สมมติเราเกิดมีอารมณ์ทางเพศขึ้นมาเราก็จะรู้ว่าเราต้องจัดการกับตัวเองยังไงเพื่อไม่สร้างภัยต่อสังคมถูกไหม
ใช่ครับ
อาจารย์ครับมันมีประเด็นหนึ่งเรื่องของดาบสองคม คือมันมีคนที่คิดเห็นด้วยก็มีแต่ในขณะเดียวกันเขาก็มองว่าโอ้มันมากไปหรือเปล่ามันจะกลายเป็นดาบสองคมไหมอาจารย์
คือคำว่าดาบสองคมเนี่ยนะของอะไรในโลกนี้นะคะดิฉันมองว่ามันก็มีทั้งโทษและมีทั้งประโยชน์อะ
อืม
ค่ะ
ถามว่าจะชงกาแฟให้อร่อยสักแก้วคุณก็ต้องได้น้ำร้อน
ฮะ
ใช่ไหมคะแล้วถ้าเกิดเอาน้ำร้อนนี่ไปสาดหน้าใครสักคนเนี่ย
อืมอืม
ค่ะ
ใช่ไหม
ก็เป็นโทษอยู่ดี
อืม
มันก็เป็นโทษอยู่ดีเพราะฉะนั้นมันก็อยู่ที่ว่าคุณนำเอาไปใช้อย่างไรให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดกับชีวิตของคุณเพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยความรู้มันหาได้ง่ายเนี่ยการคิดวิเคราะห์ไต่ตรองต่างๆเนี่ยก่อนจะทำอะไรเนี่ยนะคะหัวไม่ใช่มีไว้แค่กั้นหู
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมคะ
อ้าวอาจารย์ด่าหนูเหรอ
ไม่ได้ด่า ใช่ไหมคะ
อาจารย์ด่าหนูเหรอเนี่ย
ไม่ได้ด่านะคะหัวนี่ไม่ใช่มีไว้สำหรับกั้น
อ๋อ
ค่ะ
หูมันต้องคิดมันต้องวิเคราะห์มันต้องแยกแยะใช่ไหมคะ
โอ้จริงจริงจริง
ค่ะ
แล้วอารมณ์ทางเพศที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะที่ว่าวัยรุ่นรุ่มร้อนนี่เพราะอะไรเนี่ยเพราะเขาไม่เข้าใจ
อืม
จริงๆแล้วถามว่าเครื่องเพศเนี่ยอวัยวะที่อยู่ระหว่างขาหรือว่าไอ้สิ่งที่อยู่ระหว่างหู
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมคะ ใช่ไม่ใช่เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือลูกตาค่ะ
อืม
ค่ะ
ตานี่มองไปเลยขาวหมวยสวยอึ๋มเนี่ยแล้ว
อืม
อ่า
ผ่านสมองผ่านไขสันหลังไปเด้งดึงปึ้งข้างหน้าขึ้นมา
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะเด็กรู้เด็กเข้าใจเด็กก็ปรับตัวได้
อุ้ยแต่ฉันอยากไปเรียนมากเลยอาจารย์สอนสนุกจังเลยอ่ะ
โอ้ยอยากเรียนกับอาจารย์นะ
แค่ฟังแค่นี้ก็ฟินแล้วอ่ะ
ใช่ไหมคะเด็กต้องรู้ที่มาที่ไปนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะพูดในเรื่องของพระไตรปิฎกเนี่ยให้เด็กรู้ว่ากลละเกิดจากอะไรนะคะคนเราเกิดจากอะไรเนี่ยองค์สามเกิดขึ้นก็คือ1หญิงชายต้องอยู่ร่วมกัน2ผู้หญิงต้องมีประจำเดือน3จึงจะมีคันทัพพะเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อืม
อ่านพระไตรปิฎกแล้วเด็กรู้ว่าอ๋อคนเนี่ยมันเกิดมาจากนี้คนทุกคนมีกรรมเป็นแดนเกิดอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ฮะ
แล้วในของต่างประเทศนี้เขาสอนว่ายังไงอะไรแล้วก็เกิดการเปรียบเทียบ
อืม
พอเกิดการเปรียบเทียบเสร็จเรียบร้อยเด็กก็จะเข้าใจมากขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
อาจารย์เป็นปลื้มครับท้ายสุดแล้วอาจารย์อยากจะฝากอะไรในฐานะที่หนึ่งคือก็เป็นคนรุ่นใหม่ด้วยในขณะเดียวกันก็อยู่กับเด็กด้วยแล้วก็อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ของเราซึ่งก็เป็นคนรุ่นกลางๆเหมือนกันนะว่าทำยังไงเราถึงจะตามเด็กสมัยนี้ทันในมุมของอาจารย์
ค่ะ
คือในมุมของอาจารย์เนี่ยเราจะต้องหนึ่งเลยเนี่ยเราจะต้องเปิดกว้างทางความคิด
ค่ะ
เราจะต้องไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่บล็อกความคิดเด็กแล้วเราก็ไม่ถูกสังคมในหลาย ๆ อย่างเนี่ยบล็อกเพราะว่าถ้าเราโดนบล็อกมาแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะถ่ายทอดหรือว่าสื่อสารกับเด็กได้อย่างตรงไปตรงมา
ค่ะ
เราก็จะมีการปิดกั้นทางความคิดแล้วเราก็จะไปบล็อกเด็กโดยไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยคนที่เป็นครูหรืออาจารย์เนี่ยควรจะต้องสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา
ค่ะ ค่ะโอ้นะคะคือฟังจากทั้งสองท่านแล้วเนี่ยดูเหมือนทั้งอาจารย์เป็นปลื้มเองนะคะแล้วก็อาจารย์นครเนี่ยคือให้อิสระแต่สุดท้ายเอาคุณธรรมมาคุมเด็กอีกทีหนึ่ง
ครับผม
ใช่ค่ะ
อาจารย์มีลูกป่ะฮะ
มีค่ะ
มีลูกอาจารย์ก็ต้องเรียนกับอาจารย์แน่นอน
แน่นอนค่ะ
ค่ะ
เขามองคุณแม่ยังไงบ้างในฐานะที่เป็นลูกก็มองแม่
ก็คือลูกก็เข้าใจนะคะเพราะว่าอาจารย์นครเวลามีจัดค่ายเพศศึกษาที่ไหนอะไรก็จะเอาลูกไปด้วยตลอดเวลาก็ให้เขาเห็นจำได้ว่าตอนม.1
ค่ะ
เนี่ยไปเข้าค่ายที่คลองทรายเนี่ยนะคะเขาเองเป็นคน present เรื่องการป้องกันเอดส์
ค่ะ
นะคะแล้วก็รู้ว่าถุงยางอนามัยมันมีหน้าที่ยังไงมันใส่ยังไงอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่าการให้ความรู้คือตอนนี้บอกได้เลยว่าการเรียนรู้เนี่ยสามารถเรียนรู้ได้ทุกเวลาทุกสถานที่
ค่ะ
นะฮะ
ใช่ไหมคะอะไรเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยนะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นคุณแม่เนี่ยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นยกตัวอย่างนะคะมี
สรุปตามให้ทัน
ตามไม่ทันก็คือเด็กเนี่ยมันมีอยู่ครั้งหนึ่งกรณีหนึ่งนะคะที่แบบ
ตามให้ทัน อาจารย์เวลาหมดแล้วหนูอยากเมาส์ต่อมากเลย <laughs> นะโอ้อยากช่วงเดี๋ยวมันมีคลิปมา
สรุปเลย
โอ้เชิญมาอีกได้ไหมอ่ะ
ให้ดูอีกแต่ไม่ใช่เป็นคลิปอันนั้นไม่ใช่นะเป็นคลิปน่ารักน่ารักเดี๋ยวชวนอาจารย์ไปดู
ค่ะ
ได้ค่ะได้
แต่วันนี้ขอบคุณทุกมุมมองนะครับที่มาที่5เช้าข่าวใหญ่ขอบคุณอาจารย์นครด้วยขอบคุณอาจารย์เมฆปื้ม
ค่ะ
ยินดีค่ะ
แล้วก็ขอบคุณน้องๆนะครับไปสวนกุหลาบครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบคุณน้องๆด้วยครับ
ครับผมครับผม